นี่ น้องกำลังทำอะไรอยู่น่ะ เล่นของเล่นเหรอ
นี่ฟางหรู ช่วยไปเอาของให้แม่หน่อยได้รึป่าว
โห ไปที่นั่นเหรอ ไกลก็ไกล
เอาน่าเดี๋ยวเย็นนี้แม่ทำของโปรดให้ทานนะ
ค่ะค่ะงั้นเดี๋ยวหนูไปเอาให้ก็ได้ เฮ้ย เหนื่อยชะมัดเลย เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมที่นี่ถึงมีไฟเยอะขนาดนี้ ไม่ได้แล้ว ต้องรีบไปหาพ่อแม่แล้วก็น้องก่อน ฟฟางซิน พี่มาช่วยแล้ว ไม่เป็นไรนะ พี่จะพาน้องออกไปจากที่นี่เอง ทำใจดีๆไว้นะ ใครกันนะที่ทำเรื่องแบบนี้นะ ให้ตายสิ หมู่บ้านก็โดนเผาไหม้ เอ๊ะ เอ๊ะ นะ ใคใครนะ เนี่ย นี่ เดี๋ยวนะ นี่ฉันก็อยู่ในห้องนี้มานานแล้วนะ เมื่อไหร่เจ้าพวกโจรสลัดบ้านั่น มันจะปล่อยพวกเราไปสักที ในนี้มันทั้งร้อน แคบ มืด เอ๊ะ ข้างนอกน่ะ มันดูวุ่นวายจังเลย เสียงอะไรกันนะ เอ๊ะ ค่ะ ใครน่ะ
อ้าวพวกเธอมาอยู่ที่นี่ได้ไง
มะ เหมือนว่าพวกเราจะโดนจับมานะ
งั้นพวกเธอมากับฉันละกัน
เอ่อ อืม
ไม่ต้องกลัว ฉันเป็นทหารเรือ
อืมอืม
นี่พ่อแม่พวกเธอไปไหนหมด
เหมือนพวกเขาจะโดนพวกโจรฆ่าตายหมดเลยนะ
ล่ะ งั้นพวกเธอสองคนจะว่าอะไรไหม ถ้าฉันเอาพวกเธอมาอุปการะนะ
อืม ได้สิ